นี่เห็นปะ อันเนี้ย เขาเรียกว่า รอบหนังนะ ส่วนเชลซีอ่ะ เขาเรียกว่า รอบรอง นี่สินะที่เขาเรียกว่า เต็งแชมป์ คือ ตอนเนี้ย กูไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมวะ เชื่อไหม กูมองไปทางไหนเนี่ยตอนเนี้ย กูเหมือนเห็นแบบถ้วยแชมป์ไกลๆอย่างเนี้ย จริงๆนะโอ้ขยี้ตาหลายทีก็โอ้โหเห็นแต่ถ้วยแชมป์นี้เต็มไปหมด <laughs> ขออนุญาต <laughs> เข้ารอบต่อไปเลยละกัน <laughs> มีความสุขจริงๆ